อ่ามื่อนี้กลับมาทางนี้พี่น้องเนาะรักเกลีอยู่ฮู้ดูรักอย่างนี้นี่พี่น้องบักใหญ่พี่น้องเรียบร้อยบาทนี่ก้าอยอ่าบ่เจาะบาทนี่ถ้าว่าสีเห็ดติดกระเพื่อนญ่ดึงเสียมาสิมันมันใสงบหลายเนาะดึงมานี่หลังคานี่ก็โอ้เบิดหลายเลยพี่นอนะ้องเนาะเพราะเราบ่มีงบเนี่ยเ,เห็ดโพดได้ใชนะ่เนาะถ้าว่านั่นกัดจังว่ากันดีแล้วเห็ดไป็นรถ มาเนี่พี่น้องเนาะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะบาเนี้อ่าเพิ่นพังลักไว้แบบนี้นี่ก็คันว่าสีมุนไปนี่มันก็บคงสีโมเมนต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะเออเอามาเนี้ก็ถือว่าอ่าทางเสินีิเนาะเพิ่นก็ได้อ่าปิดกัน้นอ่าสำหรับทางเจ้าของที่ดินอ่าบ่าให้ทางรถล้างเขาหรือว่าทางทีมงาน เข้าไปข้างในแล้วพี่น้อยเนาะเรียบร้อยเอากรบโบติเพิ่นน้องพนะี่น้องเนาะที่ดินที่ทางอของไผ่ของมันเนาะไผ่กระ่วงเที่ยวม,มันเปื้อนมันเปื้อนมันขาดมันผุมันพังเฮ้เป็นคนเสียหายเจ้าของสิทธิ์ที่ดินไนดะ้พี่น้องเนาะเอาวัานนี้กับพี่เลวพี่น้องเฮากระชได้จอดอยูน่นีบาทนี่อจอดอยู่นะีเนาะอันนี้ก็เห็ดรักอ่า เจ้าเตะตะก้อบ่ดูว่ารักมองอาตากเสื้อผ้าหน้าแพ้พี่น้อยเนาะเอ,อ,เอา้าเนาะเมื่อวานนี่เราก็ได้เบิ้งได้คุยน้ากันสำหรับทางที่ดินที่ทางานั่นไงก็เจ้าให้ยลื้อล่างออกเนาะสำหรับทางาเฮือนเก่าของทางนองไม้นองไายพี่น,นอ้อยเนาะเมื่อนี้กลับมาทางนี้พี่น้องเนาะรักเกเรอยู่ดูรักอย่างดีนี่พี่น้องบักใหญ่พี่น้อง เรียบร้อยบานนี้ก็อยู่บ่อเจ้าบานนี้เอ้ยโน้ตพี่น้อฮะกันพังรักกันสิ่งนี่โอ้ยยอมเพื่อนไยพี่น้องเนาะเอ้าเนาะครับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องเนาะกับช่องทางอ่าของทางพ่อน้องเปียวนาะพี่น้องเนาะไปมาเยี่ยมยามทำข้าวน้ำกันเนาะสำหรับทางอ่าในรายพี่น้องเนาะทางน้องไม้ น้องทายอยู่บ้านเือนซาลังไม่เนาะบอกว่าอยู่หรือบ่เพื่อได้นัดได้หมายใช่ไหมนี้กัดเจ้าว,ว่าน,น้องๆเพื่อนอไปหาเครื่องของมาขายไปชักเนาะพี่น,อนออนะ้องเนาะไปเนาะอเป็นยังรอบพี่น้องเน่ยเนาะถ้าว่าฝนตกมานี่กัดนะสุนลายนี่บุเชียงนี่บ่ได้คลอยลงมานี่แหละเพราะว่าบมเมน็นโฟวินมีแต่รถทางมูคูและที่มีโฟวินเนี่ยก็เจ้าเขามานี่เนาะนอกจากทางมันแห้งบุเชียงก็จังขี่ลงมาโอ้ยเนาะ ไปสิดมาจอดผิดเรียบร้อยแล้วพี่น้อยปิดกันแล้วบันเราเห็ดแล้วอักบอสิส่เจานี่แหละคนเทาพี่น้อยเนาะหลายคนก็นหลายว่า,ามีคนหักก็มีคนสังมีคนไล่ก็ต้องมีคนอิจฉา,ามีกินอิม่มผมมีกินอิม่มเนาะมนุษย์สลับกันนี่แหละพี่น้อยมนุษย์เทา ม,มีอย่างเที่ยงตรงไปเบิดเนาะม,นมีอย่างแน่นอนอันนี้ก็คือกันพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาอันนี้เราก็ฝังรักไว้บาทเนีนะ่ยเนาะเป็นยังไงเนาะโอ้มานี่โดโนฝนบโตกมานี่เนาะอ่นี่ได้อันนี้เนาะ ใช่ให้เฮาลัก <wiele> ขั <médico> ้วลักตองเฮาเป็นนี้เลยเรียบร้อยแหละยังบอลอะไมาเสาเสายังไม่ได้ไหมโดยตัดแรกมันมีคนมาว่าเราผมมีคนมาซอยเลยเนอะเราเป็นยังคอยเฮาเห็ดคอยใหตุจเย็นญไปและปอานี่เนาะวายนี่พลกพลามแท้นี่บอกไปมุ่นน้อยยุใช้เนี่ยนี่คือได้ลายแท้นี่ นี่พี่น้องนะอาเครื่องของมาขายคือเก้ามาหนีกันเนาะใช้ไปทั้งได้ส์นงไม้น้องไทยก็ได้มาเปล่าอะไรไปไหมน้องไม้คืออือใช่นี่นี่บ่ไอชีเฮ็ดเนื้อได้ไอ้นี่นะฮะเจ้าสีเฮ็ดแบบไรไอันนี่นะเฮ็ดแบบนี้แหละยังเปต่อแบบทางน้านี่แหละ สิเฮ uh. ็ดส uh, okay. kind of yeah. yeah. ีเสาสัมบ่อืมเอ๊ะเสาเสาเสาเสริมก็ได้อืมอ๋อโอเคแบบนี้ก็ได้ใช่เนาะแต่ว่าถ้าว่าสีเห็ดติดกระเพื่อนญ่ดึงเสียมาใชมันมันใซ่งบหลายเนาะดึงมานี่หลังคานี่ก็โอ้เบิดหลายเลยพี่น้องเนาะเพราะเราบ่มีงบเนี่ยเห็ดโพด้วยใช่เนาะ กันว่านั่นกัดจังว่ากันดีละเฮ็ดไปรถนี่ได้อหมือนกันจูภพยอยู่อย่างคอนไปพผุนเนาะเห็นลงังคานี่แบบลงไปแบบนี้เนาะนคือห้องน้านี้เนาะนอืมเด้อเด้ออ่ากวงเงาหนี่ประมาณนี้เนาะเสาห่อทีบ่บบบนี้รถอยู่ใช้แก๋รถนี่แหละบ่มีเด็กน้อยมุดเข้าไปจับจขไปใช่ก็เข้า เกินแต่รถเนี่ยน,นะยืมรถไทยเช่ารถไทยในบ้านนี่บ่มีบ่ไ้มีแต่ว่าเนี่ยข้าเวียกกันดิอ่เ<ร>าเฮาขอจองไว้ก่อนแล้วอ่ะนี่แล้วก็่รถนี่ก็ได้นะรถไทย,ยเห็นได้เฮือนน้องดาน้อยเห็นได้เข,ขาก็าไปตัดเอ,อกาก้าพอดีเอ้าวโบองเกะมาเบิ้ดฮนมันจังโมนักแม่นเฮาก็ตัดอยู่แล้วยืมจากเข,ขาอ่าจักแพ้นั่นนะจักอันดองบ่พังเพคือเขาหรอว่า ก็ยังว่าแล้วือดำปีๆแท้ฮ่่่าเนาะเจ้าไปมาแล้ว่ยุพุ่นนนี่ยสั่นไปป่ไปเลยตัดเร็บร้อยแล้วแต่ว่าตัวท่าเขายกให้ใส่รถนี่เลยอาจะแก่สองเซาก็มีหน่อยไปเห็นเขาได้สองคนนะให้เอากระมัดขางไปมีใหม่

ลองค่อยเห็ดไปน้อยเนาะก็เคยเห็ดอยู่แล้วบ่เจ้าก่ะเคยเนาะเบอร์งานบอร์งายน่ยพออยู่พอได้แก้ไขเนาะในครอบครัวเนาะไอเนาะยู่นั่นก็เห็ดเต็มอันน้องไม้เนี่ยน้องไายบ่ได้อยู่นี่บ่เอ้ยอยู่เฮือนพนบ่น้องไม่ไปหานหนูไม่แล้วเาไปหานหนูไม่อยู่บ่อยู่แคมอยู่นี่อ๋อไปหาเบ่ทั้งสองบ่ น้องท่ายไปฮันรบกูดแทวบ่อแถวบัวนมาจะใหม่เลยใหม่ก็ยุ่นไปหาาแถวใกล้นี่บ่แม่นว่าจังหน่อยเห็นวันเมื่อเบิร์นวันอยู่เพวันเก่าพุ่นเนาะแม่อ่จชาวบ้านกได้ยืมเพิ่น่สวรถไทยน้องๆละน้อยจะว่าพอได้อยู่บุญจักไปยืมยืมกับบุญมีน้ำมันิืมให้เกาเนี่ยแหละเอากรใช้จักกับดีนะสาม ได้ได้อยู่บ่อหรอจ๊ะคนมายกให้เขาก็ไปน้ำกันห้วแรกเขากขึ้นว่าไปเอาโมนี่กับชิยุกซอยกันแม่กับโมมีผูนึงต้นหนึ่งสองต้นเห็นมีผู้นึงเห็นได้ได้ได้เขาก็เมื่อจุเลยโอเคมาไหวพี่ก้อนหัวแรกบัดก้หลายคนจังซอยกันอันนี้อยู่พี่นะคนหนึ่งเขากับฟางจะได้อยู่ดอะแต่ว่ามาหันตีบ่ะนี่ เราส <c oughs> ีให้ลื้อออกอยู่บ่ลักนะตันทางเราพังลักตันไว้แด้ไมีตู้เออกระพังอยู่แล้วเปในไหนบ้านเฮ้ยน้ากบเฮ้ยน้าไม่ดีดีได้โอเคเอาเข็ดเราหัวตามมเนาะเข็ดมันหักไว้เนาะมาตู้อันนี้ทางข้าง้บ้างเดี๋ยวแล้ววันนี้เราไปเที่ยวเลรอเนาะเรียบร้ออะไรพี่น้อยโอ้มาเลยเม่ค่้า ฮะน้องไม้แถวใกล้นี่บ่มือนึ่มกูได้เยียบมันเดีเขาถิงฮะเอาตะบูบไปเบิ่งเขามือหนึพอหลุดมาแต่เง้อด้วยอ้าโอ้มียังอันนี้เขามาได้ใช้อันนี้นะเขาไม่ม่ใช่ามันชุกหรือบ่หน่นะคือนั่นแทนยังอ่อนอยู่หรือว่าหนิ เขาเมากินบ่อเฮ็ดคายหวแท้่เฮ็ดไหบเชียงเิลองกินตอเราิเดอนเขาเมาเนี่ยค่กเร็กเนาะกหอมเอาไปขวก่อนบ่เอาไปขว่วอะไรกามาตั๊มาบนี้เนาะเออเอยแต่ทำทีเจ้าโอ้ อืมอืมเอ้านี่พี่น้อยอ่าปักติ้วเนาะคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมกับปักอันนี้ปักกระโดนอืมเอากระดงเครื่องของขายคือเก่าเอ้าไรียบ้วยพี่น้อยที่ตามเบื้องน้ำกันเนาะอ่าของครัวเนาะเห็ดแบบชงแบบคือของน้ำนี่แหละพี่น้อยงวงเงี้งยวประมาณสามกันนี่แหละ ตอนที่ได้ผู้เชี่ยคอวาตโตวาตุ่นมเมนลพี่น้องมาเบิ่งดนไหมยันไหมบ่พอยังสีแหละเราเห็นสีแหละคักแล้วเนาะอ่าดีตาม,มิ่นน้มกันเช่นนได้บน่นี่เอาไปคัวยังอดก่ออันเขาน่าอีนน้องน้ำเนี่กัพออันนั่นได้นี่เนาะพอเกยวพอหดได้ไนี่ก็คอยข้าวไปายอยู่แล้ไปลาข้าวข้าว โอ้เอ้าลองเบ er so oh, ิ่งลองเบิ่งขม่าวเบิ่งไฮระบ่ยนทีเป็นขม่าวอยู่บ่เป็นอยู่เคยเห็ดบ่เจ้ากัเคยตินี่ก็เอามาแต่ให้คุณบ่อเนี่ยนะโดยว่าเห็ดให้นี่บ่อได้ลายเดชเห็ดปีนหมูบ่อได้ลายนี่ลายกว่าของน้องน้ำลายกว่าโดย ບົດນີ້ບໍລິການຄືຫ້ເຮົາເຮັດຢນັນອ້ົ້ານຶ່ງຍັງບໍ່ດ້ເຮັດໂົານຶ່ງກໍໄດໍດ້ງຂ

อันเด็ดแฮงเนาะบ่ไว้เมื่อยเนาะโดยเจ้าน้องจะนอนเนาะอือติแล้วพี่น้องเนาะแลนเฮาเนามื้อนี้นะอันฝนนี่ก็ตกเป็นบางช่วงเนาะเ็ยังก็เป็นเบิดนีโพดแดะนี่บ่งามอื

หัวยูหัวก็จะหัวมือนั้นอยเสียงหัวคักเล่นมันนะเหเรือนออ่อยมันนะเนอะเอ้าแล้วจังเอาไปคั่วดูแลตัวเองข้างใีก่อนวดโชกอาเป็นน้นหัวมั้ง เป็นตืวอะนาพี่ตุวมีนาตาตาแม่หลังคานี่บัดเขาสูงกูนี่บ่อกลัวไปเลยบ่บ่เอาเขาบเช็ดัวไปเลยพื้นนี่จังคิได้มีมองอันนี้เจ้าเพชรกลัวไปเลยรถเวลาฝนตกมันเห็นมันลกไปพุดแไรอันเครื่องของเจ้าก็ใชได้ว่างอยู่นี้เจ้าเพ็ดเพียงกันมันก็เปียกแล้วอ่ะ เหกวมนิดนึงนะพอดีแบบคือเขาตเชียกันไปพอดีแล้วเอาหัวเห็ดักเอาอนมันเลยไปพุ่นนึประมาณจัจะนี่ก็ได้นี่ประมาณจเซนก็ได้เดี๋ยวนบอทบอเฮ็ดสมอกันบุ่นโต๊มานี่บนเครื่องคองบัดนี้ว่างเป้าแมะพ้าวเปียกี่ซื้อได้จะเฮ็ดกวมไปเลยรถเอาอีอเดคอนออกไป โอ้จุจนหอดพ่อตีนน้ำเปล่าโอ้เอา้านี่ได้บ้านนี่พูดไปเห็นเบียกซอยเพิ่อนคนจังอยากได้เงินหน่ะไปพี่ยู่มาของเงินไปจิบไปให้เบียกง,งานบุห็ดโว้ย อ่าบ oh, oh no. ่อย er. ู่ห้องมวนพี่น้องเนาะเนาะอันนี้มาวัดเบิ่งเนาะก็อยู่ไม่เช่นเฮายังเหลืออยู่อยู่ในพี่ก็มีอยู่นี่พี่น้องเอาถือว่าเริ่มเนาะองครัวหลายคูหลายคนพี่น้องก็ว่าโอ้ยเนาะสิเป็นเฮือนครัวบว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งนํากันเนาะ mì mày hay là hết đi cái nồi, thằng Mítewa nó bừng năm, cơng nhấc heo bạn nè, đít bò, đít tát bò. Ủa, không, đó. Lại cái nó lại nó, có miếng à nè. Chiếc lẽ bên này, ôm <đoạn này. cười> <này, đoạn này. cười> มันบร่ไออกหยังบร่ไดุ้นะบอกสมนี้แหละเห็ดปีเขาเมาซสมนี้นั่นไล่ลายตึบนะเขาเมาไล่ลายอยู่อันีจะอักเทบยมมาด้ขัวแล้วแม่ด้ไปขายดยให้เราเอากรกินเลย เฮ็ดเบาคินซิมันจะเป็นข้าเมาอยู่บ uh, CG, ora, ่ออ uh, mm ่อนบึงก่อนเห็ดเบาเตี่ตั้ซอยแต่ก้าวก็เคยเฮ็ดบ่เคยว่างามปีปีเดียวเห็ดว่างามเขามาแล้วเห็ดเป็ดคาย่เห็ดยิ้มวันเสาร์ก็เป็นเครื่องคันเห็ดเส็จสุกแล้วมันหมดอย่างเงี้ยมีแก่เช็เตยลูกสาว เขาเมาคายเกินว่าเฮ็ดได้นั่งกับบัตรมือเมื่อคนละชีสั่งน้ำเขาเมาเฮ็ดใส่ห่อเขาตะเบิองแล้วนี่ยันบัเป็นช้ำนะบัเชียงเบืองเป็นหัวเฮ็ดมือนั่นเดียวเขากินหัวเขาไม่ว่าปีใหม่กินเขาเฮ็ดน <en> <with> like. ี่ไม่ได้หล่เอ้โหใหไล่เอาไล่เขาไหไล่เอานไล่

ได้เข้าซิมมีเข่ามันบอซุกเลยเข่ามันกัดกันทิ่มที่ซื้อแล้วว่ะฮึได้อบอซิมมีเล่นพิมบอตัวนี้นี่พิมนะ่ ให้ใกลกินเนาะอกินอ่ะมักวะให้เขากินกอาเปลือกไก่มักขนาดเด้ดเอือปนั่งเล่นกันไปคายน้าไม่บ้อเมื่อนี่กันด้วยไปที่เตาเตาอ้เก่งยางอยู่นี่ พาชิตําได้แบบนี้ทํบ่ได้ทํบ่ได้บ่แบบนี้นะทํบ่ได้เป็นยามจังไปคัวบาดนี้เนาะอือเาเดี๋ยเบิกนํากันน้องเออปูเอา้นาเจ้าสิเฮ็ดตอนนี้เลยบ่จัน้อยนี่บ่ดูสิคัวตอนนี้แหละ เอาเอามงน้ำกันซะพอแล้วใชนี่ได้ดับบลได้แล้วเอาเห็ดเห็ดมือนั้นัชนไห้เลยค่าโหดาได้ไลอยู่ บั yeah, oh, no. uh, ัยงอ๋อเนาะอ่าม huh. no. ah. ันห้องอันนยังเกาะเขาเกาะบ่ยังเกาะอันนี้นะดูโอ้ยเขาดีบเต็มอยู่เบินนี่นี่ใช่ได้อยู่สองห่อนี่นี่อืมเนาะพอแล้วโอ้จังเนาะพอแล้วไปขวัวเดี๋ยวมันก็แหว์เอาใหม่เขาแล้วไล่แล้วนั่นกันอ่า จังน้อยเนาะเราจะไปขัวบ่บ่ออันนี้บ่ใส่หมออันนี้บ่โด้วยอ๋อยังไม่ได้แห้งหมอตัวนี้พนแรกไปโจมตัวน้านกด้วยนี่ตัวนั่งแบบนี้อ๋ออยู่ใส่อยู่ในนี่เนาะโดยโอ้ไม่ได้กินข้าวเมาอลไรมาหนีิพี่น้อยไม่ได้กินบ่เมื่อแล้วมาหนิถ่ายกินข้าวเมาก่องกันเบ้าสิเมือเราบ้าบ่ได้กินแล้วกินอยู่แล้วบ่ได้เมื่อแล้วตอนนี้แล้วนี่ ด<น>ูเนาะดูเท้าก้อนหม้อย,มอย่างนี่หม้อยังหม้อต้าหมยังน,น,นี่นะต้มน้ำไม้ใช่ออู้น้ำไม้ยังคือเป็นโน่นนั่นน้ำไม้พางอ๋อเดี๋ยวเบิ่งคือน้ำไม้อันจังไผรเนาะดูน้ำไม้พางกับน้ำไม้ลายแล้วจังว่าจังคุยนำกันพี่น้องเนะะาะดีรอติดตามครับชมเบิ่งนำก,กันสำหรับทางพี่น้อง FC เอฟซีเข้าสำหรับทางน้องไม้ติดตามเขาเมาพี่น้องเ เอาเนาะเดี๋ยวจังมาต่อน้ำช่องของทางบุเชียงเนาะคลิปนี้ทางพ่อน้องเปียวลาฟีแล้วน้องไปก่อนเนาะถือว่ามาเมื่อนี้เกิดได้เห็นความคืบหน้าเนาะถือว่าทางพ่อน้องไม้กำลังเริ่มจะเห็ดห่องคั่วเราเพี่น้องเนาะก็ได้เอาไม้จากเรือเฮือนใยัยนี่แหะพี่น้อยจับสอยจับไสเอาเนาะเกิดเพิ่มเติมในกระเมนไม้มาจากเฮือนหลังเก่าอยู่พุทธเนาะ เอาอย่างไรก็ติดตามรับชมเบมือกันเนาะนเดี๋ยวทั้งพอ้องเปียวลาพีละนอไปก่อนพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะบายบายเด้กเปีองเด้อเนาะสบายดีอยู่ดีมีแห้งลำด้วยพี่น้องเนาะ